หมดครึ่งแรก ก็ยิงลูกโทษ ไม่เข้าประตูเซฟได้ ทีมสีชมพูยิงก่อนนะครับ ก็จะตัดสินแพ้ชนะไปเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายทีม ไม่เข้า ตอนนี้ก็ยังเสมอกันอยู่ที่ 0-0 นะครับ มาลุ้นดูว่าเข้าไม่เข้า เข้าครับตอนนี้ชุดสีชมพูขึ้นนำ 1-0 นี่นะครับชุดดำนี่นะครับอยู่ในทีมชุดสีชมพู ยิงเข้า ประตู หมดสิทธิ์รับเลยนะครับเมื่อกี้นี้ ตอนนี้จะเป็นฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ ส่งผู้เล่นหมายเลข เบอร์ อะไรเนี่ยรอดู
ဟယ်လိုချက်ချမ်းစော်တဲ့ကားပြန်တော့မယ်တဲ့ချက်ချမ်းစော်
เบอร์ 25 นะครับมาดูว่าเข้าไม่เข้า เข้าครับ เสมอกันที่ 1-1 ก็จะเป็นทางด้านของสีชมพูนะครับ ให้ประตูยิงเองเลย ยิงเข้าครับ ชมพูขึ้นนำ
ကျွန်တော်ရှေ့အားပေးတဲ့ပရိသတ်တွေထိုင်ပေးပါတော့အနာလူတွေမမြင်ရလို့
ชุดชมพูขึ้นนำแล้วนะครับ เป็นทางนี้เป็นด้าน ของชุดสีน้ำเงินนะครับ ผู้รักษาประตูเข้ายิง มาลุ้นดูว่าเข้าไม่เข้า เข้าครับเสมอกันอยู่ น่าจะ 2-2 ตอนนี้ก็ทางด้านของสีชมพู มาลุ้นดูว่าใครสีชมพูจะอยู่ หรือสีน้ำเงินจะอยู่ ใครจะแชมป์ คู่แรกครับคู่เปิดสนามของวันนี้ ประตูเซฟได้ครับสีชมพูยิงไม่เข้า ตอนนี้ทางด้านของสีน้ำเงินนะครับ ทีมสีน้ำเงิน ถ้าสีน้ำเงินยิงเข้าก็น่าจะชนะเลย มาดูนะครับเข้าไม่เข้า เข้า ชนะทีมสีน้ำเงินครับ ชนะไป จบคู่แรก ทีมสีน้ำเงินชนะสีชมพู
ကဲကျွန်တော်တို့ထုံးကြံ SC နဲ့လက်ကား SC နော်
นี่ครับชมหน้านักเตะทีม
ကျွန်တော်ပွဲစဉ်3တော့ပွဲစဉ်3တော့ရောင်နေဦး SC နဲ့ဝါပြန်ကုန်း SC နော်ဝါပြန်ကုန်း SC နဲ့ရောင်နေဦး SC ပွဲစဉ်3
ก็จะเป็นคู่ที่2ของนัดนะครับ จะเป็นทางด้านของสีแดงกับสีดำนะครับ วันนี้มีหลายทีมครับวันนี้ ตอนนี้ก็ได้ส่งผู้เล่นทั้งสองทีม ลงสู่สนามเรียบร้อยนะครับ คู่ที่2